ชื่อหลังคาบอีก อ่ะมาดูโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์กันเนาะเมื่อกี้พูดคร่าวๆเกี่ยวกับเซลล์ไปแล้วนะครับ เรามาดูนะครับเซลล์ของเราก็จะมีเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะครับแยกเป็นครูถามก่อนว่าสองรูปนี้นักเรียนแตกต่างกันยังไงลูก
สีเขียวกับสีชมพูครับ
อ่ามีเพื่อนตอบว่าสีเขียวกับสีชมพูอ่ามีอะไรอีก รูปร่างลักษณะภายนอกของมันเป็นยังไง
แตกต่างกัน
ลักษณะภายในครับ
เป็นยังไงเอ่ยลักษณะภายนอก แล้วเป็นยังไงอ่ะเพื่อนว่ามีสีเขียวกับสีชมพูแล้วมีอะไรอีกที่แตกต่างจากนี้
เหมือนสี่เหลี่ยมกับสี่วงกลม
อ่ามันเป็นสี่เหลี่ยมกับกลมๆนะครับครูถามต่อว่านักเรียนลองตอบครูซิว่าอันเหลี่ยมกับอันกลมอันไหนเซลล์พืชอันไหนเซลล์สัตว์ลูก
สีเขียวเซลล์พืชครับ
ผมว่ากลม เพราะว่ากลมๆน่าจะเป็น
เขียวเซลล์พืชหรือเปล่าครู
เพราะว่ากลมๆน่าจะเป็นเซลล์พืชครับ เพราะว่า ไออันสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเหลี่ยมคนคนส่วนใหญ่เขาเหลี่ยมกันบ่อยน่าจะใช่ครับ
อันเหลี่ยมน่าจะเป็นเซลล์อะไรนะลูกนะ
อันเหลี่ยมผมหมายถึงว่าคน ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเหลี่ยมเขาเหลี่ยมกันบ่อยน่าจะใช่ครับ
อ๋อคนเหลี่ยมคนกันบ่อยก็เลยคิดว่าเป็นเซลล์สัตว์ ถูกไหม
ใช่ใช่ครับสาระมาก
อ่า เรามาดูกันนักเรียนว่าเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์เนี่ยอันไหนกันแน่นะครับเรามาดูเนาะ
วงกลมเป็นเซลล์สัตว์ค่ะครู
อ่าเรามาดู เซลล์พืชนะครับนักเรียนจะมีรูปร่างเหลี่ยมอ้าวไม่ใช่คนเหลี่ยมนะนักเรียน พืชเหลี่ยมบ้างนะครับอ่า เซลล์เนี่ยนักเรียนเซลล์พืชเนี่ยจะมีรูปร่างเป็นเหลี่ยมๆนะครับมันจะมีผนังเซลล์นะครับห่อหุ้มด้านนอกนะครับช่วยให้เซลล์เนี่ยคงรูปอยู่ได้นะครับ เอาง่ายๆเลยนักเรียนถ้าเป็นเซลล์พืชจะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับอ่าส่วนเซลล์สัตว์นะครับนักเรียนจะไม่มีผนังเซลล์และมีรูปร่างเป็นกลมๆรีๆนะครับตัวนี้และมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนทำไมถึงเซลล์พืชมีรูปร่างแน่นอนแล้วทำไมเซลล์สัตว์มีรูปร่างที่ไม่แน่นอนเพราะอะไรตอบครูได้ไหมเอ่ย มีใครตอบครูได้บ้าง
ไม่ได้ครับ
อ่านักเรียนดูถ้าเซลล์พืชครูบอกไปแล้วเซลล์พืชจะมีผนังเซลล์ผนังเซลล์เนี่ยมันจะช่วยทำให้เซลล์เนี่ยคงรูปอยู่ได้แล้วก็แข็งแรงนะครับดังนั้นนะครับเซลล์พืชจึงมีความแข็งแรงมากกว่าเซลล์สัตว์เพราะเซลล์สัตว์จะไม่มีผนังเซลล์จำไว้นะมีในข้อสอบนะครับอ่าเซลล์สัตว์จะไม่มีผนังเซลล์นะครับ ผนังเซลล์นะครับเป็นยังไงเรามาดูผนังเซลล์เห็นไหมมันคล้ายๆกับท่อนฟืนนะครับไขว้กันเห็นไหมมันก็เลยทำให้แข็งแรงนะครับแต่เหลืองๆที่ครูว่าท่อนฟืนเมื่อกี้นะครับแค่เหมือนมันไม่ใช่ฟืนนะครับมันคือสารพวกเซลลูโลสนะครับนะเรียงไขว้กันนะครับเพิ่มความแข็งแรงให้แก่เซลล์นะครับให้เซลล์คงรูปอยู่ได้จะพบที่ไหนนักเรียน เซลล์
พืช
ผู้เก่งมากต้นกล้านะครับ เก่งพบเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น เซลล์สัตว์จะไม่พบนะครับ ถัดจากผนังเซลล์เข้ามาก็จะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ เยื่อหุ้มเยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane นักเรียน เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเยื่อเลือกผ่านทำไมถึงเรียกว่าเยื่อเลือกผ่าน เพราะมันจะยอมให้สารบางชนิดผ่านเข้ามาได้แล้วก็ผ่านออกไปได้ จะไม่ยอมให้สารบางชนิดผ่านนะครับ มันจะให้ผ่านบางชนิดผ่าน บางชนิดไม่ให้ผ่านนะครับ เลยเรียกว่าเยื่อเลือกผ่านหรือเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ตัวนี้จำไว้เลยนักเรียนเยื่อหุ้มเซลล์จะทำหน้าที่คล้ายยามนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่คล้ายกับยามอ่าคอยสกรีนให้คนไหนเข้าคนไหนออก หรือไม่ให้เข้าก็ได้นะครับ จะเป็นสารประเภทพวกโปรตีนแล้วก็ไขมันนะครับ ตัวนี้นะครับ พบในเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์นะครับ ตัวนี้แต่ผนังเซลล์จะพบเฉพาะเซลล์พืชเท่านั้น อันนี้คือรูปร่างของมันนักเรียนอ่าต่อไปอันนี้คือไซโทพลาซึมนักเรียนอ่าไซโทพลาซึมจะเป็นของเหลวที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ จะประกอบไปด้วยสารเคมีแล้วก็ออร์แกเนลต่างๆนะครับ ก็คือถัดจากเยื่อหุ้มเซลล์เข้ามานักเรียน มันจะเป็นบริเวณที่เป็นเหมือนวุ้นนะครับ บริเวณตรงนั้นจะเรียกว่าไซโทพลาซึมก็คือจะเป็นแหล่งอยู่ของออร์แกเนลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก endoplasmic reticulum พวกแวคิวโอนก็จะอยู่ในข้างในนั่นแหละนะครับ ต่อมามาดูนะครับร่างแหเอนโดพลาซึมหรือ endoplasmic reticulum นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีนและเอนไซม์นะครับ มันจะมีอยู่สองแบบลูก จะมีแบบขรุขระกับแบบเรียบครับ ถ้าแบบขรุขระจะมีไรโบโซมมาเกาะนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าแบบขรุขระ ซึ่งแบบขรุขระจำไว้เลยนะครับ endoplasmic reticulum หรือร่างแหเอนโดพลาซึมนะครับนักเรียน จะสร้างโปรตีนถ้าเป็นชนิดขรุขระอ่าแต่ถ้าเป็นแบบเรียบจะสร้างไขมันจำไว้นะ จะสร้างไขมันนะครับ ถ้าแบบเรียบแบบขรุขระจะสร้างโปรตีนนะครับอ่าตัวนี้ ส่วนถัดมาจะเป็น Golgi body ตัวนี้จะคล้ายกับถุงแบนๆนักเรียนอ่าถุงกลมแบนครับ จะรอบรรจุพวกโปรตีนแล้วก็ไขมันที่ endoplasmic reticulum มันผลิตขึ้น จะบรรจุในช่องนี้นะจะถุงนี้จะลำเลียงเข้าลำเลียงออกนะครับ ก็คือจะบรรจุในถุง Golgi body นะครับ ถัดมาคือไมโทคอนเดรียนะครับ อันนี้คือเป็นตัวแหล่งพลังงานให้แก่เซลล์จำไว้เลยนะไมโทคอนเดรียเป็นแหล่งพลังงาน อันนี้คือแหล่งพลังงานนะจำไว้นะ มีในข้อสอบนะ แหล่งพลังงาน แหล่งพลังงานของเซลล์ อ่า แหล่งพลังงานของเซลล์มันจะเมื่อมันได้รับอาหารนักเรียน ตัวนี้จะทำหน้าที่สลายสารอาหารแล้วทำให้ได้พลังงานในภายในเซลล์นะครับ ตัวนี้เราจะเรียกว่าไมโทคอนเดรียจำไว้นะ ถัดไปนักเรียน ซึ่งไมโทคอนเดรียนักเรียนจะพบได้ทั้งเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์เลยนะครับอ่าถัดมาคลอโรพลาสต์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสารที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับ ซึ่งภายในจะมีรงควัตถุสีเขียวจำไว้เลยชื่อว่าคลอโรฟิลล์นะครับ แล้วข้างในอีกจะมีลักษณะคล้ายกับจานเรียงซ้อนกันเราเรียกว่ากรานุ่มครับกรานุ่มจะอยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ
นักเรียนรู้ไหมว่าคลอโรพลาสต์เนี่ยพบได้ในไหนบ้าง พบในเซลล์สัตว์ไหมลูก ตัว
ไม่ค่ะ
ตัวนี้จะพบได้ในเซลล์พืชถูกไหม
ไม่ค่ะ
เพราะว่าพืชทำไมลูก สามารถสังเคราะห์แสงได้นั่นเองนะครับ ก็เลยพบในเซลล์ พืชครับอ่าคลอโรพลาสต์ ต่อไปอันนี้คือแวคิโอลนะครับแวคิโอลจะเป็นถุงบรรจุน้ำบรรจุอาหารบรรจุรงควัตถุต่างๆนะครับของเซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ ซึ่งเซลล์พืชนักเรียนจะมีถุงตัวนี้เนี่ยใหญ่กว่าเซลล์สัตว์จำไว้เลยนะแวคิโอลในเซลล์ พืชจะมีขนาดใหญ่กว่าเซลล์สัตว์นะครับ ถัดมาตัวนี้คือนิวเคลียส นิวเคลียสตัวนี้จะเป็นสารบรรจุพันธุกรรมนะครับและควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆนะครับของพืชแล้วก็ สัตว์นะครับ ซึ่งดังนั้นแสดงว่ามันจะต้องมีอยู่ทั้งในเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์แน่นอนนะครับ อันนี้คือนิวเคลียสนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ เมื่อกี้ครูบอกว่า หน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตคืออะไรนะลูก ตอบให้ครูชื่นใจหน่อย หน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตคืออะไร
เซลล์ไหมครู
เซลล์ค่ะ
เก่งมาก ใหญ่กว่าเซลล์หลายๆเซลล์รวมกันกลายเป็น
เนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็น
เนื้อเยื่อ
อวัยวะ
อวัยวะหลายๆอวัยวะรวมกันกลายเป็น
สิ่งมีชีวิต
ระบบอวัยวะก่อนลูก ระบบอวัยวะ แล้วก็ถึงกลายเป็นสิ่งมีชีวิต
ชีวิต
ชีวิต
เนาะโอเค อ่ะทบทวนนะครับ เกี่ยวกับ เซลล์แป๊บหนึ่ง อ่าใกล้จะได้ทำแบบทดสอบเรื่องเซลล์แล้ว พวกเราไม่ได้เจอกันนะครับ จะต้องเรียนครวบครวบ
โอ้ตอบมาตอบมาอย่างเดียวตายแน่
มีสิบข้อเรื่องเซลล์นะครับ
อ่า
อ่าหนูดูรูปนี้ อันนี้คือรูปอะไรลูก
What
รูป
ต้นอ้อยค่ะ
รูปพืชถูกไหมต้นอ้อยหรือต้นข้าวโพดก็ได้
ต้นอ้อยค่ะ
อันนี้คือเซลล์หนึ่งเซลล์นักเรียนอ่าเขาซูมมาหนึ่งเซลล์เห็นไหมปึ๊บเอาเซลล์
เห็นครับ
เซลล์พืชจะมีลักษณะเหมือนเป็นทรงสี่เหลี่ยม เมื่อเขาผ่าไปข้างในปั๊บอ่าหนูดูตรงนี้คือไมโทคอนเดรีย เมื่อกี้ครูบอกว่าไมโทคอนเดรียทำหน้าที่อะไรนะ ให้พลังงาน อันว่างๆตรงนี้จะเรียกว่าไซโทพลาซึมหมดเลยที่อยู่ของไมโทคอนเดรียคลอโรพลาสต์ต่างๆ อันนี้คือคลอโรพลาสต์นะครับอ่าอันนี้คือแวคิวโอลโอ้ใหญ่ไหมลูกแวคิวโอล
ได้ค่ะ
ใหญ่แวคิวโอลใหญ่มากนะครับ
ใหญ่ครับ
อันนี้คือนิวเคลียสนะครับ เป็นบรรสารบรรจุพันธุกรรมนะครับ ถัดจากผนังเซลล์เข้าไปก็จะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์นะครับอ่าเยื่อหุ้มเซลล์หรือเยื่อเลือกผ่านทำหน้าที่คล้ายกับยามนั่นเองนะครับ นี่คือผนังเซลล์นะครับอ่าเราดูเนาะส่วนประกอบของเซลล์พืชอ่าอันนี้คือส่วนประกอบของเซลล์พืชนะครับ โอ้โอ้โอ้โอเคอ่าอ่ะผนังเซลล์ตัวนี้มีที่ไหนบ้างลูกผนังเซลล์พบได้ที่ไหนบ้างผนังเซลล์ตอบคุณหน่อยครับ ผนังเซลล์พบได้ที่เซลล์ไหนบ้างลูก พบได้ที่ไหนบ้าง
เซลล์พืช
อ่าเซลล์พืชเก่งมาก ผนังเซลล์ช่วยทำให้อะไรลูก ช่วยทำให้ ความพืชอาเซลล์เนี่ยมันคงรูปอยู่ได้ถูกไหม แล้วก็แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ถัดจากผนังเซลล์เข้ามาก็จะเป็นเยื่อหุ้มอะไรลูก
เยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ
เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่อะไรเอ่ย บอกไปแล้วเมื่อกี้ เยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่อะไรเอ่ยแน่
รับแสง
ฮะเอาเร็วเยื่อหุ้ม
ใจเย็นๆใจเย็นๆครูไม่ค่อยมั่นใจครับ
อ่ามาตอบมา
ครูถามว่าอะไรนะ
เยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่อะไรเอ่ย เยื่อหุ้มเซลล์
เยื่อหุ้ม
หุ้มเซลล์ไหมเหรอ
เยื่อหุ้มเซลล์ทำอะไรเอ่ย เยื่อหุ้มเซลล์
ก็ทำหน้าที่หุ้มเซลล์ใช่เหรอ
ทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่านถูกไหมยอมให้สารบางชนิดผ่านเข้ามานะครับ แล้วก็บางชนิดก็อาจจะไม่ให้ผ่านนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่คล้ายกับยามนะครับอ่าอ่ามันก็หุ้มเซลล์นั่นแหละลูกแต่หน้าที่ของมันอ่ะมันทำอะไรก็คือยอมให้สารบางชนิดเข้ามาภายในเซลล์นะครับ บางชนิดไม่ให้ผ่าน
เยื่อผ่านใช่ไหมครู
อ่าหรือเรียกชื่อหนึ่งว่ามันจะทำหน้าที่คล้ายกับยามนะครับเยื่อหุ้มเซลล์ถัดจากเยื่อหุ้มเซลล์นักเรียนดูบริเวณว่างๆตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับวุ้นนะครับกึ่งแข็งกึ่งเหลวนะครับ จะเรียกว่าไซโทพลาซึมนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าไซโทพลาซึมจะเป็นแหล่งของที่อยู่ของพวกออร์แกเนลต่างๆเนาะจากนั้นมาดูไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียทำหน้าที่อะไรนะ
ทำหน้าที่จ่ายอาหาร
อะไรนะคะ
ให้พลังงานแก่เซลล์ถูกไหม ก็คือเมื่อได้รับอาหารมามันจะทำหน้าที่สลายสารอาหารเหล่านั้นเพื่อให้เกิดพลังงานภายในเซลล์นะครับ ต่อไปนะครับ อันใหญ่ๆตัวนี้คือแวคิวโอน แวคิวโอนทำหน้าที่อะไรลูก
สะเก็บสะสมน้ำและสาร
อ่าเก็บสะสมสารอาหารหรือน้ำพวกรงควัตถุต่างๆ สารสีต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้เนาะ ถัดจากแวคิวโอนก็จะเป็นนิวเคลียส นิวเคลียสทำอะไรนะลูก นิวเคลียส นิวเคลียส เป็นตัวที่บรรจุสารพันธุกรรมถูกไหมอ่าบรรจุสารพันธุกรรม แล้วนี้คลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์ช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับ ภายในจะมีคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นรงควัตถุที่มีสีเขียวนั่นเองนะครับ อันนี้คือเซลล์ พืชนะครับ จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ ต่อไปมาดูนะครับ
สี่เหลี่ยม
เซลล์ต่อไป อ่า อันนี้คือคืออะไรนักเรียน
คนเหรอคะ
โคนนะครับ
โท
เขาจะเอาเซลล์กระพุ้งแก้มอ่าขูดกระพุ้งแก้มออกมา
คน
ก็จะมีลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเซลล์กระพุ้งแก้ม อ่า จากนั้นเรียนดูมันจะมีลักษณะกลมๆนะครับ จากนั้นนำมาผ่าดูข้างในนะครับ ส่องดูข้างในปุ๊บ แควเปิดมา อ่า นักเรียนดูปุ๊บ มีไมโทคอนเดรีย เหมือนกับเซลล์พืชเลยนะ มีไซโทพลาซึมเหมือนกันเลยนะครับ มีแวคิวโอนนะครับ มีแวคิวโอนเหมือนกันเลยนะครับ มีนิวเคลียสเหมือนกันเลยเห็นไหมอ่า มีนิวเคลียสเหมือนกันเลย อันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันนะครับ มีเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้คือเซลล์สัตว์ นักเรียนดูเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ เซลล์สัตว์ไม่มีอะไรลูก เซลล์สัตว์ไม่มีอะไร
แวคิวโฮนหรือเปล่า
ผนัง ค่ะ
ไม่ไม่มีอะไร
นี่ไงแวคิวโอนมีแล้ว มีไม่มีอะไร
ผนังเซลล์
ผนังเซลล์
อ่า ไม่มีผนังเซลล์นะครับ เซลล์สัตว์จะไม่มีผนังเซลล์ แล้วไม่มีอะไรอีกลูก
เอ่อ
ไม่มีอะไรอีก
คลอโรพลาสต์
อ่า เก่งมาก ไม่มีคลอโรพลาสต์นะครับ เพราะมันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ มันก็เลยจะไม่มีคลอโรพลาสต์นะครับ อ่า แต่สิ่งที่มีเหมือนกันก็มีเยื่อหุ้มเซลล์ ทำหน้าที่อะไรนะลูก เยื่อหุ้มเซลล์
ห่อหุ้มเซลล์ค่ะ
อ๋อหุ้มเซลล์อีกแล้ว
ทำหน้าที่เหมือนยามค่ะครู
เยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่อะไรลูก
แบบ
อ่า ทำหน้าที่ในการยอมให้สารบางชนิดผ่านนะครับ หรือทำหน้าที่คล้ายๆกับเยื่อเลือกผ่านเนาะ บางชนิดไม่ให้ผ่านครับตัวนี้ ต่อไปไซโทพลาส
หน้าที่เหมือนยามค่ะ
ไซโทพลาซึมก็จะเป็นส่วนที่อยู่ของออร์แกเนลต่างๆเนาะ นิวเคลียสทำหน้าที่อะไร นิวเคลียส
นิวเคลียส ทำหน้าที่
นิวเคลียสทำหน้าที่อะไรนิวเคลียส
ควบคุมการทำงานและกิจกรรมต่างต่าง
พันธุกรรมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมพันธุกรรมส่วนไมโทคอนเดรียจะเป็นแหล่งสร้างพลังงานเนาะให้กับเซลล์แวคิวโอลนักเรียนดูแวคิวโอลเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์อะไรมีขนาดใหญ่กว่ากัน
เซลล์พืช
อ่าเซลล์พืชจะใหญ่มากเซลล์สัตว์จะนิดเดียวนะครับตัวนี้จะเป็นถุงกักเก็บน้ำนะครับต่างๆเนาะโอเคนะครับอันนี้คือเรื่องของเซลล์นะครับเรื่องของเซลล์ของเรานะครับอ่าต่อไปถึงคราวทำแบบทดสอบแล้วนะครับเราเรียนรู้มามากพอแล้วอ่าเข้าไปใน Google Classroom เลยจ้าตามเพื่อนทันแล้วหลังจากไม่เจอกันมาวินครับลองดูอะไรเอ่ยมาวิน
Google Classroom คืออะไรอะครู
ก็ชั้นเรียนของเราไงที่ครูให้เราเข้าไป Google Classroom ก็คือตัวนี้ไงลูกเนี่ยเห็นเห็นหน้าจอไหม
เห็นครับ
อ่านี่แหละเขาเรียกว่า Google Classroom ครับหนูเข้าไปปุ๊บจะเห็นงานของชั้นเรียนเนี่ยด้านล่างก็จะมีลักษณะแบบนี้หนูก็ไปดูว่าอันไหนคือแบบทดสอบที่ครูให้ทำนะครับอันนี้ครูจะกำลังอัปโหลดแบบทดสอบเรื่องเซลล์ลงไปจะมีใบความรู้อัพลงให้แล้วนะลูกนะไปไปอ่านดูแล้วก็ทำไปพร้อมๆเลยได้นะครับ
ขอบคุณครับ
มีสิบข้อลูก
ขอบคุณครับครู
อ่าอัพลงไปแล้วนะครับแบบทดสอบเรื่องเซลล์นะครับ
อยู่ตรงไหนก็ลืม
มาวินอยู่ในไลฟ์สดไหมลูก
โอ้ Google Room มันอยู่ไหนเนาะโอ้ Google Room คืออันไหน
Google Classroom ไง Google Classroom คือตัว
อันไหนวะ
Google Classroom ไม่ไม่หนูหนูเข้ามาอย่าง Google Classroom
ที่มันจะอยู่ใน Gmail นะครู
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่า Google Classroom มันคืออะไร ดูนะหนูดูในหน้าจอครูนะ
ครับเข้าไม่เป็นครู
ดูหน้าจอครูนะว่า Google Classroom คืออะไร หนูเห็นอันที่เป็นเขียวข้างล่างสุดไหมไอที่จะมีอันที่จะมีเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเขียวๆอ่ะหนูเห็นเหมือนกระดานไหมเนี่ยเขียวๆเนี่ยเห็นไหม
เห็นค่ะ เห็นครับเห็นครับ
อ่านี่แหละ Google Classroom ลูก
เห็นครับ
มันเขียนว่า Classroom เอ๊ะทำไมเพื่อนเรามันเข้าไม่ได้
แสดงว่ามันต้องโหลดก่อนใช่ไหมครู
ใช่ครับ มันต้องโหลดครับลูก
โอ้ผมยังไม่ได้โหลดเลย
เอาก็ครูบอกเราตั้งแต่นานแล้วว่าให้โหลดเข้ามาว่าอยู่มันหายไปไหนแปดคนเราก็เฉยเนาะแรงหยับนะ
ไปไปไปครูโหลดก่อน
ทำไมเพื่อนเรามันเข้าไม่ได้อะ งงเลย
เข้าไปแล้วมันต้องทำไงต่อ โอเค กำลังติดตั้ง
มันต้องมีรหัส
ครูพอกดเปิดแล้วต้องทำไงต่อครับ
หนูก็ใส่รหัส เดี๋ยวครูจะใส่รหัสชั้นเรียนให้
อะไรเนี่ยเลือก Gmail อะไร
อ่าหนูก็ต้องใส่อีเมลของหนูก่อนไง
ตกลง ลงใช้มัน
อ่ารหัส Classroom ส่งไปแล้ว รหัส Classroom ส่งไปแล้ว โอ้มาวินเอ้ยมาวิน
รหัส
ทำไมมันยากแท้เนาะ มาวิน ทำไมมันยากแท้เนาะมาวิน
ครูคะทำแบบทดสอบเสร็จแล้วค่ะ
ครับผม มันใส่ใส่รหัสเสร็จไม่กดเข้าร่วมอ่ะ
หนูได้หกคะแนนเองค่ะครู
ครับผม